几天前我遇到过一个道士，他说我近日有阴灾，结果。
Paper Bride ตอนที่ หนึ่ง เกมสยองขวัญแบบ Point and Click ที่มีเรื่องราวน่าติดตามในแบบฉบับความหลอนความน่ากลัวในธีมผีจีนกับงานวิวาห์อาถรรพ์ที่จู่ๆเจ้าสาวของหนิงจื้อฝูก็ได้หายตัวไประหว่างการทำพิธีทำให้เขาต้องตามหาเจ้าสาวของเขาและพบเจอกับความสุดสยองขนหัวลุกโดยเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันครับวิดีโอนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของเกม เปิดฉากมาด้วยชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าหนิงจื้อฝู ตัวละครหลักของเรื่อง เขากำลังจะเดินทางไปเข้าพิธีวิวาห์กับโมฉี แฟนสาว ที่เธอเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านจางหลิง มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลผู้คน จื้อฝูเดินเข้าห้องไป และพบกับโมฉี เจ้าสาวของเขาในชุดสีแดง หลังพิธีแต่งงานเริ่มไปได้ไม่นาน จู่ๆทุกคนก็หายไป ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของโมฉี และตัวเธอเองด้วย โดยจุดที่พ่อกับแม่เคยยืนอยู่ มันได้กลายเป็นรูปสำหรับใช้ในงานศพ จากนั้นก็มีคนที่หน้าตาคล้ายกับโมฉี แต่เธอเนี่ยสวมชุดเจ้าสาวสีขาว ได้โผล่มา แล้วก็หายไป จื้อฝูแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น เขาคิดว่าตัวเองเนี่ยฝันไป เขาพยายามตามหาเจ้าสาวของเขา แต่เมื่อเจอเธอแล้ว เสียงของหญิงสาวอีกคนหนึ่งก็ได้เตือนจื้อฝูว่าอย่าเข้าไป เมื่อเขาหันกลับไปมองตามเสียง กลายเป็นว่าโมฉีถูกเจ้าสาวชุดขาวลักพาตัวไปแต่ก่อนที่เธอเนี่ยจะถูกพาตัวไป เธอก็รีบบอกให้จื้อฝูไปที่หมู่บ้านจางหลิง เพราะที่นั่นมีเบาะแสสำคัญและวิธีที่จะช่วยเธอได้ จื้อฝูขับรถไปยังหมู่บ้านจางหลิงทันที ระหว่างทางเขาก็ยังคงสับสนกับสถานการณ์ที่เพิ่งเจอมา เขาตั้งข้อสันนิษฐานว่าเจ้าสาวชุดขาวน่าจะเป็นผี แต่ทำไมผีเจ้าสาวถึงหน้าตาเหมือนโมฉี ส่วนนี้เขาเองก็คิดไม่ออกเลยว่าทำไมและผีเจ้าสาวชุดขาวคือใครกันแน่ เมื่อมาถึงจื้อฝูก็เจอกับหญิงชรายืนอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้าน ซึ่งเธอจะเตือนจื้อฝูที่ใส่ชุดเจ้าบ่าวในวันศาสตร์จีนแบบนี้ เพราะว่าวันศาสตร์จีนมันคือวันปล่อยผี เป็นวันที่ประตูของโลกวิญญาณจะถูกเปิดออก เพื่อให้เหล่าผีวิญญาณได้เดินทางกลับมาหาญาติ ซึ่งอาจจะทำให้เจอผีออกมาเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืนแบบนี้ได้ และวันแบบนี้มันก็คงไม่เหมาะที่จะจัดงานมงคลอย่างงานแต่งเท่าไหร่ ได้ยินแบบนั้นจื้อฝูก็งงเรื่องวันมากเพราะเขาจำได้ว่าเขาเลือกจัดงานอีกวันหนึ่ง ไม่ใช่วันศาสตร์จีน จื้อฝูเดินเข้ามาในหมู่บ้าน แต่กลับไม่พบใครอยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้เลย เขาพยายามนึกถึงสิ่งที่เคยคุยกับโมฉี เพราะนี่มันคือบ้านเกิดของเธอ แต่เธอกลับไม่ค่อยพูดถึงมันเท่าไหร่โมฉีเธอรู้สึกว่าหมู่บ้านนี้แปลกๆที่หมู่บ้านนี้มีการทำพิธีกรรมและการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เธอเองก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แถมหมู่บ้านนี้พยายามกันคนนอกออกไปจากหมู่บ้านด้วยซึ่งโมฉีก็ออกมาจากหมู่บ้านตั้งแต่สมัยที่เธอเนี่ยยังเรียนอยู่และเธอก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงหลังจากนั้นจื้อฝูจะสำรวจหาเบาะแสภายในหมู่บ้านจนไปเจอเข้ากับรูปถ่ายครอบครัวของโมฉีทำให้ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วโมฉีมีพี่น้องฝาแฝดอยู่ด้วยและพอจื้อฝูนำภาพถ่ายนี้ไปสอบถามกับหญิงชราที่หน้าหมู่บ้านเธอจึงได้เริ่มเล่าว่าฝาแฝดของโมฉีมีชื่อว่าโมลี่และในตอนที่ทั้งคู่เกิดมาด้วยการที่เกิดมาเป็นเด็กฝาแฝดนั้นถือเป็นลางร้ายอย่างมากในความเชื่อของคนในหมู่บ้านแถมในตอนนั้นหมู่บ้านก็เกิดเรื่องร้ายๆมากมายจนคนในหมู่บ้านเกิดความคิดที่จะบูชายันเด็กแฝดคนหนึ่งซึ่งเด็กคนนั้นก็คือโมลี่แม้ในทีแรกพ่อและแม่จะไม่ยอมแต่เมื่อมันเป็นประสงค์ของคนหมู่มากจึงต้องทิ้งโมลี่ไว้ที่วัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าวัดเฉิงหวงและเรื่องทั้งหมดนี้แม้แต่โมฉีเธอเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนเพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้เธอฟังเลยหลังจากนั้นจื้อฝูจะพยายามทำพิธีเพื่อพึ่งพาพลังของพระโพธิสัตว์แต่กลายเป็นว่าผีเจ้าสาวชุดขาวก็มาตัดศีรษะของพระโพธิสัตว์ทิ้งจื้อฝูที่หมดหวังและคิดว่าเขาคงต้องถูกผีเจ้าสาวชุดขาวจัดการแน่ๆแต่กลายเป็นว่าพระโพธิสัตว์ก็ยังคงมีพลังเหลืออยู่และได้ช่วยเขาเอาไว้ผีเจ้าสาวชุดขาวได้หายไปโมฉีจะโทรศัพท์มาหาจื้อฝูพอดีเธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แต่ตอนนี้เธอกำลังถูกผีชุดขาวตามล่าจื้อฝูมุ่งหน้าไปยังอพาร์ตเมนต์แต่เขากลับลืมกุญแจบ้านและจำรหัสเข้าอพาร์ตเมนต์ไม่ได้และตอนนี้ที่อพาร์ตเมนต์มันก็ยังดูแปลกๆไปอีกด้วยมีการตั้งซุ้มและพวงหรีดเอาไว้ซึ่งมันเป็นงานศพของคุณตาคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่ชั้นสี่และในเวลาเดียวกันนั้นก็ได้มีนักบวชเต๋ายืนอยู่ที่หน้าทางเข้าอพาร์ตเมนต์เขาเหมือนจะรู้ดีว่าจื้อฝูต้องเจอกับอะไรมาบ้างและยอมที่จะช่วยเหลือแต่จื้อฝูต้องช่วยหาอุปกรณ์ทำพิธีเนื่องจากนักบวชคนนี้เพิ่งทำพิธีศพให้กับคุณตาที่ชั้นสี่ไปแต่ตอนนี้อพาร์ตเมนต์ปิดห้ามคนนอกเข้าเขาจึงเข้าไปเอาของที่ลืมไว้ไม่ได้หลังจากจื้อฝูหาของมาให้นักบวชได้เขาจะช่วยบอกสาเหตุที่จื้อฝูต้องเจอเรื่องทั้งหมดนี้ซึ่งนั่นมันก็เป็นเพราะการมั่นหมายแบบคลุมถุงชนของจื้อฝูกับครอบครัวของโมฉีมันเป็นเหมือนข้อตกลงที่ทำกันไว้และมันควรจะเป็นพี่สาวฝาแฝดคนโตหรือว่าโมรีมากกว่าที่ต้องได้แต่งงานกับจื้อฝูการทำผิดขั้นตอนแบบนี้มันคงเป็นสาเหตุที่จื้อฝูถูกผีโมลี่หรือว่าผีเจ้าสาวชุดขาวตามล่านั่นเองหลังได้รับความช่วยเหลือจากนักบวชจื้อฝูก็สามารถเข้าไปหาโมฉีในห้องได้ทั้งสองได้พูดคุยกันโมฉีเล่าให้ฟังว่าเธอถูกผีสาวชุดขาวจับตัวไป ตอนที่เธอเนี่ยไปหาจื้อฝูที่โรงแรมเธอสงสัยว่าตัวเธอเนี่ยอาจจะมีพี่น้องฝาแฝดแต่พ่อแม่ก็ไม่ยอมบอกหรือว่ายอมเล่าอะไรเลยเธอเลยบอกเรื่องหมู่บ้านจางหลิงให้จื้อฝูเนี่ยไปสำรวจซึ่งสิ่งที่เธอสงสัยมันก็เป็นความจริงตอนนี้ทั้งสองรู้แล้วว่าผีเจ้าสาวชุดขาวที่ตามรังควานทั้งคู่ก็คือโมลี่แต่ว่าจะกำจัดเธอยังไงได้บ้างจื้อฝูจึงขอความช่วยเหลือจากนักบวชอีกครั้งเขาจึงแนะนำให้จื้อฝูไปทำพิธีขับไล่วิญญาณที่วัดเฉิงหวงและมอบกระดาษรูปคนที่มีการเขียนอะไรบางอย่างลงไปนักบวชเน้นย้ำกับจื้อฝูว่าต้องจัดการเรื่องนี้ให้เสร็จก่อนที่ประตูผีจะปิดหรือว่าผ่านพ้นคืนนี้ไปและจื้อฝูต้องไปเพียงคนเดียวเท่านั้นเมื่อเดินทางมาถึงวัดเฉิงหวงที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านจางหลิงเป็นวัดเดียวกันกับที่พ่อแม่ได้ทิ้งโมลี่เอาไว้ซึ่งพื้นที่ของวัดนี้ในอดีตมันเคยเป็นสนามรบมาก่อนมีศพมากมายเสียชีวิตที่นี่และน่าจะกลายเป็นวิญญาณร้ายวนเวียนอยู่ในบริเวณนี้การสร้างวัดทับเอาไว้ก็เป็นเหมือนการช่วยเสริมสิ่งมงคลลดความเฮี้ยนของผีในบริเวณดังกล่าวจื้อฝูพยายามทำวิธีขับไล่วิญญาณจนเขาบังเอิญเข้าไปในโลกวิญญาณและเจอกับเหล่าผู้เสียชีวิตที่คุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของโมฉีคุณตาที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เด็กน้อยที่จื้อฝูเคยเจอมาก่อนโดยเด็กคนนี้รู้จักกับโมฉีในตอนที่เธอเนี่ยยังอยู่ในหมู่บ้านซึ่งทุกดวงวิญญาณก็เหมือนจะพยายามบอกอะไรบางอย่างกับจื้อฝูเพราะว่าเขาเนี่ยถูกขัดขวางในระหว่างการทำพิธีขับไล่วิญญาณอยู่หลายครั้งจนสุดท้ายเขาก็ได้รู้ความจริงว่าเขาเข้าใจเรื่องทั้งหมดผิดไปผีเจ้าสาวในชุดขาวเธอคือโมฉีส่วนเจ้าสาวชุดแดงเธอคือโมลี่ที่เธอเนี่ยยังมีชีวิตอยู่และเธอได้ทำอะไรบางอย่างกับโมฉีจนเธอกลายเป็นวิญญาณชั่วคราวจากนั้นเธอก็สวมรอยเป็นโมฉีและอาศัยอยู่กับจื้อฝูมาได้สักพักหนึ่งแล้วแม้ตัวจื้อฝูเองก็ไม่รู้เรื่องนี้และเขาแทบไม่ได้สังเกตความแตกต่างระหว่างทั้งสองคนนี้เลยและอีกหนึ่งเรื่องที่ถูกเปิดเผยออกมาก็คือหญิงชราคนที่จื้อฝูเคยเจอที่หน้าหมู่บ้านจริงๆแล้วเธอเป็นคนเก็บโมลี่มาเลี้ยงด้วยความสงสารที่ถูกทิ้งและอยากจะแก้ไขสิ่งที่ตัวเองเคยทำบาปเอาไว้โดยหญิงชราคนนี้เนี่ยเป็นคนเล่นของและมีส่วนเกี่ยวข้องกับพิธีต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านหญิงชราได้เลี้ยงดูโมลี่ส่งเธอเข้าไปเรียนในเมืองโดยตัวโมลี่เองเธอเองก็ยังคงมีความเครียดแค้นที่ถูกครอบครัวทิ้งมาโดยตลอดเธอได้แอบไปเรียนเรื่องของมนต์ดำไสยศาสตร์ซึ่งหญิงชราเองก็เริ่มกลัวว่าโมลี่อาจจะยังแค้นครอบครัวและลงมือทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เธอไม่อยากให้โมลี่ต้องมีบาปหรือว่ากลายเป็นคนแบบเธอหญิงชราจึงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมที่หมู่บ้านซึ่งมันก็คือเวลาเดียวกันกับที่จื้อฝูเจอหญิงชราที่หมู่บ้านครั้งแรกนั่นเองสุดท้ายหญิงชราจะแนะนำให้จื้อฝูไปยังร้านของอาจารย์ที่สอนมนต์ดำให้กับโมลี่ซึ่งเบื้องหน้าที่ร้านนั้นได้เปิดเป็นร้านของใช้ในงานศพแต่หญิงชราคิดว่าที่นั่นต้องมีความลับอะไรซ่อนอยู่แน่ๆและบางทีร่างของโมฉีอาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้จื้อฝูมุ่งหน้าไปที่ร้านและเขาก็ได้เจอกับนักบวชเต๋าคนเดิมที่เคยเจอที่อพาร์ตเมนต์มาก่อนกลายเป็นว่าจื้อฝูถูกหลอกให้เข้าใจผิดและกำจัดวิญญาณของโมฉี โดยฝีมือของโมลี่และนักบวชคนนี้ที่ร่วมมือกัน การที่จื้อฝูเห็นเขาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์จริงๆแล้วเขาพยายามที่จะเข้าไปข้างในแต่ถูกผีคุณตาที่ชั้นสี่มาขัดขวางเอาไว้ นักบวชได้ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าตอนนี้มีผีเฮี้ยนเต็มร้านไปหมดซึ่งเขาเป็นคนปล่อยมันออกมาเองและนักบวชก็หนีไปจื้อฝูยังคงพยายามค้นและสำรวจที่นี่จนเขาไปเจอกับร่างของโมฉีที่ตอนนี้ไม่มีวิญญาณของเธออยู่ในนั้นเพราะว่าถูกโมลี่และนักบวชดึงวิญญาณออกมาและหากว่าวิญญาณไม่ได้กลับเข้าร่างก่อนผ่านพ้นคืนวันศาสตร์จีนนี้โมฉีก็จะเสียชีวิตไปจริงๆจื้อฝูจึงพยายามช่วยเจ้าสาวของเขาทำการปลดปล่อยวิญญาณและแม้นักบวชกับโมลี่พยายามจะขัดขวางแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ถูกวิญญาณเล่นงานจนสลบไปส่วนวิญญาณของโมฉีก็กลับเข้าร่างได้สำเร็จเธอลืมตาตื่นขึ้นมาจื้อฝูจะรู้สึกโล่งใจที่เขาสามารถช่วยเจ้าสาวของเขาได้แล้วเขารีบโทรเรียกตำรวจมาจับโมลี่และนักบวชเต๋าสรุปแล้วนักบวชเต๋าคนนี้เขาไม่ใช่นักบวชจริงๆเขาเพียงแอบอ้างและหลอกลวงผู้คนและยังทำให้ลูกค้าบางคนถึงกับต้องเสียชีวิตไปด้วยแต่พอทั้งโมลี่และนักบวชเต๋าฟื้นขึ้นมาทั้งสองกลับกลายเป็นคนที่ไม่มีสติและไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งคู่ทำได้เพียงแค่การกินและการนอนเท่านั้นทั้งสองได้ถูกพาตัวไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชภายหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดก็ได้มีการพบยาสลบและสารบางอย่างที่อาจจะก่อให้เกิดภาพหลอนกับตัวผู้รับสารนี้ได้ซึ่งสารพวกนี้มันก็อยู่ในตัวของโมลี่กับนักบวชและรวมถึงจื้อฝูกับโมฉีด้วยนั่นทำให้เกิดข้อสันนิษฐานได้ว่าบางทีนี่อาจจะเป็นภาพหลอนที่พวกเขาทั้งหมดได้เจอมาภาพตัดมาที่โรงพยาบาลสิบสามนางพยาบาลกำลังคุยกันถึงคนไข้สองคนที่มาจากหมู่บ้านจางหลิงซึ่งหมู่บ้านจางหลิงก็เป็นหมู่บ้านเดียวกันกับหมอในโรงพยาบาลนี้ถึงสองคนด้วยนั่นก็คือคุณหมอสีและคุณหมอเชี่ยวทิ้งปริศนาของหมู่บ้านจางหลิงและเรื่องราวทั้งหมดเอาไว้ให้เราได้ค้นหาความจริงกันใน Paper Bride ตอนต่อไปครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่สนับสนุนและร่วมกันเป็น supporter ของช่องรวมถึงทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดของเกม Paper Bride ตอนที่หนึ่งถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ